สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้ เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคกวนเกษียณสมุทร นาควินิจฉัย และนาคสิงห์ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ เดือนนี้ท่านมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญอะไรบางอย่าง การงานค่อนข้างเหนื่อย หรือทำให้ท่านค่อนข้างหนักใจ เป็นกังวลใจอยู่พอสมควรค่ะ จะไม่ค่อยราบรื่นด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่กระทบเข้ามา แต่ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด งานถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักก่อน แต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตค่ะ ในเดือนนี้ให้ท่านระมัดระวังการผิดพลาดด้านการติดต่อสื่อสาร หรือเรื่องของเอกสารต่างๆค่ะ ขอให้ท่านรอบคอบในทุกๆงานที่ทำ เก็บรายละเอียดหลักฐาน เพื่อเป็นการเซฟตัวเองและไม่ประมาทนะคะ บางท่านในช่วงนี้บริวารจะสร้างความหนักใจ สร้างเรื่องสร้างปัญหาให้ท่านต้องแก้ไข หรืออาจมีคนคิดจะทำลายชื่อเสียงหรือผลงานของท่านอยู่ และบางท่านมีโอกาสที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมแก่ท่านนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระ ธุรกิจการงานของท่านในเดือนนี้จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อทำให้อาชีพของท่านอยู่รอดหรือทำให้ธุรกิจของท่านเติบโตขึ้นซึ่งจะมีลูกค้ารายใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องธุรกิจการงานของท่านอยู่นะคะ ท่านใดที่มีการลงทุนทำธุรกิจหรือขยับขยายในงานในอาชีพของตนเรื่องของผลกำไรในช่วงนี้อาจจะต้องรอต้องใช้เวลาแต่สุดท้ายสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปจะไม่เสียเปล่าค่ะ ท่านที่จะต้องติดต่อทำธุรกิจการงานกับแดนไกลหรือกับหน่วยงานราชการท่านจะสำเร็จสัมฤทธิ์ผลในเร็ววันนี้ค่ะ แต่หากท่านใดที่มีหุ้นส่วนให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างบางประการที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในภายหลังนะคะ และให้ท่านระมัดระวังความผิดพลาดหรือปัญหาอันเกิดจากบริวารทำให้ท่านเสียชื่อเสียง เสียเงิน เสียเวลาได้ค่ะ ในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีกันท่านใดต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเกิดคดีความ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพล หรืออาจเป็นหน่วยงานราชการเข้ามาให้ความเป็นธรรม ให้ความช่วยเหลือแก่ท่านค่ะ สำหรับท่านที่ว่างงานหรือกำลังรองานอยู่ หากท่านอยากได้งาน ท่านจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืองานที่ท่านสมัครไว้จะเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นงานในลักษณะนี้ ท่านจะมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกัน ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคคู่บารมี นาคสหายและนาคสิงห์ค่ะ การเงินถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทาง มีเงินเก่าเงินเก็บนำมาหมุนได้อยู่ หรือหากคิดจะกู้ยืมหรือขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากใคร ก็จะเจรจาได้อย่างที่ใจท่านคิดไว้ค่ะ ทำให้ท่านสามารถหมุนหรือบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ค่ะ ท่านมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงิน หรือได้โชคลาภจากเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือจากคู่ครองคนรัก หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอายุมากกว่าท่านค่ะ ท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทาง และเรื่องการเงินจากนี้ไปจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีกัน ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคเพลินธารา นาคพิภพ และนาคสิงห์ค่ะ ในเดือนนี้ท่านอาจมีอารมณ์ที่แปรปรวนง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีอาการสับสนทางอารมณ์ อาจเกิดจากสภาวะความเครียดวิตกกังวลไปก่อนในเรื่องของอนาคต วิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ตนเองให้มากๆ เพราะอาจส่งผลให้มีปัญหากับคนรอบข้างได้ ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและการย่อยอาหาร เช่น ลำไส้ กระเพาะอาหาร หลอดอาหาร เป็นต้นค่ะ แนะนำให้ชาวลัคนาราศีกัน สร้างบุญสร้างกุศลด้วยการสวดมนต์เจริญสมาธิ หรือทำบุญทำทานตามที่ท่านสะดวกและตามกำลังศรัทธาของท่าน และอย่าลืมอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับตัวของท่านเอง ให้กับดวงจิตของท่านด้วยทุกๆครั้งเสมอนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องของสุขภาพค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกัน ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคจำแลง นาคแห่งความสมบูรณ์ และนาคสิงห์ค่ะ สำหรับคนโสด กับคนที่ท่านแอบชอบมาก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้มีโอกาสที่ท่านจะไม่เป็นไปตามที่หวังค่ะ แต่ในทางกลับกัน ท่านมีโอกาสพบเจอใครบางคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์ เป็นผู้ที่มีบุคลิกลักษณะดูภูมิฐาน จิตใจดี มีมารยาท ลักษณะการวางตัวดูเป็นผู้ใหญ่ มีโอกาสเป็นคนแดนไกล ต่างชาติ ต่างศาสนาได้ค่ะ จะได้พบเจอกันจากการแนะนำของคนรอบข้าง หรือจากเพื่อนฝูงค่ะ โดยความสัมพันธ์ของท่านทั้งคู่มักจะเริ่มต้นด้วยการเป็นกัลยาณมิตรที่ดี และศึกษาดูใจจนความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นตามลำดับไปเรื่อยๆค่ะ และคนโสดชาวลัคนาราศีกันบางท่าน ก็มีโอกาสที่จะมีคนเพศเดียวกันเข้ามาชอบพอท่านในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีกัน ในช่วงต้นเดือนตัวท่านมีโอกาสพบเจอกับการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างจากคนรัก ซึ่งอาจทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้ค่ะ แต่ในช่วงปลายเดือนเรื่องราวปัญหาความรักที่เคยมีก็จะค่อยๆคลี่คลายและขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันตัวท่านเองตลอดทั้งเดือนนี้ก็มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นอย่างมาก จะมีคนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์ อยากเข้ามาทำความรู้จักกับท่าน มีโอกาสเป็นเพศตรงข้ามและเป็นเพศเดียวกันได้ด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกัน ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ